นี่คืออาหารประจำชาตินะครับของเขมรหรือว่าแคนโบเดียกัมพูชาครับนี่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเคลมต้มยำไทยนะครับซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของไทยนะครับแล้วก็จะมีผัดไทยนะครับก็จะมีขนมจีนต่างๆที่เขาเคลมนะครับ แต่ ความจริงนี่คืออาหารประจำชาติของเขานะครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่อาหารประจำชาติเนี่ยก็คือไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ คนไหนก็แล้วแต่ที่มาเที่ยวกัมพูชามาเที่ยวเขมรนะครับทุกคนต้องมีนะครับ งูทอดนะครับงูย่างนะครับงูยัดไส้นะครับ คือต้องมีงูนะครับ บอยศเชื่อว่างูนี่แหละนะครับบอยศเห็นเนี่ย เป็นอาหารประจำชาตินะครับอย่างมาประเทศไทยเขากินอะไรล่ะครับผัดกะเพรานะครับแล้วถ้าฝรั่งมาเขาเขาจะทานอะไร ประทานโทษครับต้มยำกุ้งนะครับ เขาชอบนะครับคนต่างชาตินะเขาชอบ แต่มาเขมรนะครับเขาจะกินอะไรครับ แมลงป่องนะครับ งูย่างนะครับคางคกยัดไส้ เขาจะกินเหล่านี้เพราะทำไมเพราะเขารู้เขาดูจากสื่อต่างๆนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆเขามาเนี่ยก็อาหารเหล่านี้เป็นอาหารรสเด็ดนะครับประจำชาติของเขมรนะครับ ชาวต่างชาติเขามาดูว่ามันมันกินได้จริงไหมอาหารที่แปลกๆนะครับกินแมงป่องกินตาขาบนะครับกินคางคก ซึ่งคนทั่วโลกนะครับ มันไม่ค่อยมีใครกินกันนะครับอย่างเช่นสปป.ลาวเนี่ยกินงูนี่มีไหม มีนะบอยเชื่อว่ามีนะครับแต่มันน้อยนะครับ ไม่ได้มีขายอยู่ในตลาดนะครับไม่ได้มีขายอยู่ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับจะไม่มีขายงูย่างงูทอดกรอบนะครับแต่ถ้าว่ากินเนี่ยเขาไปหากินเองเนี่ยมีนะครับตอนเด็กๆบ่าวยอดก็เคยกินเนาะประเภทงูนะครับไม่เป็นจะจะเป็นงูสิงงูเห่าเนี่ยบ่าวยอดก็เคยกินพูดตามตรงว่าเคยกินแต่มันไม่ใช่อาหารประจำชาติเป็นอาหารประจำท้องถิ่นแล้วก็ไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับท่านผู้ชมที่จะเป็นย่างขายนะครับอย่างเช่นคนสปป.ลาวเนี่ย ตามชนบทเอางูไปขายเนี่ยเขาก็ขายเป็นตัวบางคนก็เอาไปปล่อยนะครับไม่ใช่ว่าเอามาแล้วจะมากินทีเดียวนะครับแต่เขมรคือมี อาหารรสเด็ดเลยนะก็คืองูนี่มีงูยัดไส้นะครับเด็ดๆเลยก็คืองูทอดนะครับ งูย่างเกลือมีทุกอย่าง งูเนี่ยคือขายดิบขายดีในเขมรนะครับ อย่างเช่นงูนะครับ แล้วก็จะแกนั่นก็คือสุนัขเนี่ยเขาก็ยังกินนะครับนี่คือเขมรกินไม่ใช่เหมือนบ้านบ่าวยอดเนี่ยกินกินได้นะครับแต่ถ้าว่าไปขายอยู่หน้าร้านเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะ ที่สปป.ลาวที่เมืองบ่าวยอดอยู่เนี่ย ไม่มีการขายเนื้อสุนัขกัน นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วแต่เขมรเนี่ยยังขายในตลาดทั่วไปเลยเนื้ออะไรเนี่ย จะแกหรือว่าด็อกนะครับ เขมรเนี่ยขายทั่วไปนะครับ ถ้าอาหารประจำชาติ ที่จะพูดได้ถูกต้องเนี่ยเขมรเนี่ยบ่าวยอดเชื่อว่าหนึ่งเลยละครับท่านผู้ชมที่จะขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือ งูและคางคกยัดไส้นะครับนี่คืออาหารประจำชาติของเขาจริงๆนะครับบ่าวยอดไม่ได้สร้างเรื่องคลิปที่บ่าวยอดไม่ดูก็คลิปมาจากเขมรนะครับ นักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวเขาจะกินอะไรนะครับที่เขานึกถึง ของเขมรนะครับนั่นก็คือ งูนะครับนะ แมลงป่องนะทำไมเขาต้องกินเพราะว่า สื่อต่างๆเนี่ยก็ มันมีภาพแบบนั้นออกมาแต่ถ้ามาประเทศไทยเขาจะกินอะไรล่ะ ต้มยำกุ้งนะครับนะผัดกะเพรานะครับ แกงเขียวหวานนะผัดไทยเขาคิดมาตั้งแต่สมมุติว่าโซนยุโรปนะสมมุติว่าอยู่เยอรมันอยู่ไอ เนเธอร์แลนด์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมาแล้วเขาก็จะคิดเลยนะครับ ว่านี่มากินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยครับ ก็ต้องเป็นผัดไทยนะครับต้มยำกุ้งแต่มาเขมรในจีนอะไรครับงูทอดนะครับ แมลงป่องย่างนะครับคางคกยัดไส้นี่ครับนะ เขมรเนี่ยถ้ามาเขมรเขาจะคิดแบบนี้ซึ่งต่างจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วมีอาหารที่ดีๆนะครับอาหารที่มีอย.อาหารที่ได้มาตรฐานครับ ซึ่งต่างจากเขมรที่ ไม่รู้ว่า นะครับ ให้ขายได้อย่างไรนะครับอย่างพวกพวกงูเนี่ยนะ พูดตามตรงบ้านหมอยอดกินนะครับ แต่ มันไม่ใช่ ในตลาดที่จะมาย่างขายเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะ แต่ถามว่านะครับ เขมรเนี่ยมันมีแบบไหนมีทอดนะครับมีย่างนะครับมีลมควันมีทุกอย่างท่านผู้ชม แล้วจะไม่ให้พูดว่างูเนี่ยเป็นอาหารประจำชาตินะครับได้อย่างไรนะครับพวกคางคกพวกอาหารทิ้งที่ แบบแปลกๆเนี่ยครับ เขมรเนี่ย เขาก็เอามาให้ต่างชาติได้ซิมนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือประเทศฉันเนี่ยมันแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับแล้วก็บอยเชื่อว่าไม่มีใครอยากอยากเหมือนนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่มีใครอยากเหมือนแล้วครับนะ เอา งูเนี่ยครับ เอาย่างเป็นตัวอะไรนะครับไม่ใช่มาผัดเผ็ดนะ ไม่ใช่นะท่านผู้ชมเนาะ เอามาย่างเป็นตัวเลยนะครับถามว่ามีไหมมีนะบอยว่าแต่ละประเทศก็มี แต่มันไม่เหมือนเขมรนะครับ ซึ่ง เอาจิ้งจกเนาะเอา อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาขายแล้วก็ ถือว่ามามาโชว์นะครับนะว่าเนี่ยคืออาหารที่อร่อยที่สุดนะครับแน่นอนว่าการกินพื้นที่ที่แตกต่างนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่นี่คือเขมรแทบจะมีทุกที่แล้วก็ฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาก็ อยากไปลองนะครับอยากไปชิมอาหารที่เป็น ของแปลกๆนะครับที่เขมรบอกว่าดีที่เขมรบอกว่าอร่อยนะเขาก็อยากไปชิมอยากไปลองดูว่ามันจะอร่อยจริงไหมมันเป็นแบบไหนนะครับนี่มันคืออะไรนะ คางคกยัดไส้ครับอาหารประจำชาตินะครับนะ โอ้โหนะครับได้เห็นแบบนี้แล้วคือ น่าน่าสงสารนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนะ น่าสงสารนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเที่ยวเขมรเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากกินนะแต่มันไม่มีนะครับนะมันไม่มีสเต็กนะครับนะมันไม่มีอาหารที่ดีๆนะครับมันมีแต่เหมือนบรรยัติว่าแหละครับงูดินงูยัดไส้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกคางคกอะไรต่างๆเนี่ยคือจะมีแต่แนวนี้ซะมากกว่านะครับไม่ได้มีอาหารดีๆนะครับเหมือนประเทศไทยเนี่ย มันมีมันมีไหมมันมีน้อยนะครับอยู่ในเมืองนะครับแต่พื้นที่ทั่วไปเนี่ยไม่มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นคางคกยัดไส้ซะมากกว่านะครับอ่ะนั่นแหละท่านผู้ชมบอยให้ดูแล้วครับนั่นแหละครับคืออาหารนะครับประจำชาตินะครับของเขมรนะท่านผู้ชมนะโอ้โหได้เห็นแล้วก็คือ น่าสมเพชมากๆบอกว่าอาหารดีอาหารรสเด็ดอยู่ที่เขมรทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับทุกคนคิดเหมือนบอยไหมว่าคางคกยัดไส้เนี่ยแหละครับเป็นอาหารนะครับประจำชาตินะครับอาหารที่ดูดีที่สุดนะครับของเขมรเนี่ยอันนี้แหละครับโอ้โหนะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแบบนี้ก็กล้าพูดนะครับแบบนี้ก็ สร้าง นะครับโอ้โหคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาดูครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ